หนูอยากได้มอไซค์คันนี้
อะไร
กี่บาทกี่บาท
ประมาณสองสามหมื่นมั้ง
อยากได้อ่ะ
ลูกใครดิ
เออหนูเป็นลูกใครอ่ะ
หรือเป็นลูกใครอ่ะ
เป็นลูกใครก็ได้ไม่สนลูกใครเคยเดี๋ยวได้หมดครับ
โอ้โห
ฮัลโหล ใครเดี๋ยวกับกูไหม ไม่มีใครดักบวกกับผมมีแต่คนกลัวผมบอกแล้ว
ไปดีกว่าไม่ไป
โอ้โหเรียกมึงเฉยเลยด้วย ไปก่อนเลย
ไอ้กาโตะเก็บอาวุธ
อะไรไม่ทำอะไรเลย
เสื้อกูยังมีใครเสื้อกูสักคนเลย
กาโตะแบบมันยังไม่มีลูกมันอยากมีลูกพอดีเลย
โอ้ไม่เอาคนติ๋มอ่ะ
แล้วหนูอยากได้พ่อสไตล์ไหนอะ
เราเน้นพ่อเน้นเนื้อน่ะแบบมึงอ่ะแบบมึงอ่ะ
แบบพี่หายอะ ฮะ
แบบมึงไงหนูเป็นพ่อกูไง
โอ้โห ขึ้นมึงเลยเหรอลูก
ใช่
อีหนู ไอโอ้โหเอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ย
อนุเจ็ดขวบ
ฮะ เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
อ๋อเจ็ดขวบ
ใช่ มีปัญหาไหม
ฮะ มีปัญหาไหม
เออมีปัญหาไหม
จะเอาไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ย